กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขายนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สองเก้าศูนย์นะคะ เช้านี้หนึ่งชุด ยี่สิบสอง รายการนะคะ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการหนึ่งองค์สามร้อย สององค์ห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พระปิดตา หลังแบบนะคะ หลวงพ่อแก้วผิวเดิมๆ สวยๆนะคะ เปิดให้พี่ๆหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ รายการที่สอง พระรูปหล่อรุ่นแรก วัดชนะสงครามนะคะ จังหวัดกทม เก่าๆหิ่งๆนะคะ รายการที่สาม พระนางพญา พิมพ์อกนูนเล็กนะคะ สึกๆเก่าๆสภาพใช้มานะคะ รายการที่สี่ พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ สวยๆลึกๆนะคะ รายการที่ห้า พระสมเด็จ จิตรดานะคะ พิมพ์ใหญ่ผิวเดิมๆ ในหลวงรัชกาลท่านจัดสร้างเองนะคะ รายการที่หก พระผงยา ปางสะดุ้ง กลับนะคะ หลวงปู่บุญรุ่นแรกๆนะคะ รายการที่เจ็ด พระกิ่ง ไพลีพินาศนะคะ ปีสองสี่เก้าห้า ผิวกลับเดิมๆนะคะ รายการที่แปด พระมเหสวน เนื้อชินโบราณนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ รายการที่เก้า พระปิดตายันยุ่งนะคะ เนื้อสำริดเงิน หลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่สิบ พระผงรูปเหมือน ท่านเจ้าคุณนะคะ สมเด็จโตออกจากวัดปราสาทปีศูนย์ห้านะคะ รายการที่สิบเอ็ด พระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ จุ่มรักเดิมๆ จังหวัดชลบุรีนะคะ รายการที่สิบสอง พระผงขาว หลวงปู่ทวด ออกจากวัดปราสาทนะคะ ปีศูนย์ห้า สวยๆนะคะ รายการที่สิบสาม พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ วัดระฆังนะคะ รายการที่สิบสี่ พระปิดตา หลวงปู่ไข่นะคะ รุ่นแรกสวยๆ ลึกๆนะคะ รายการที่สิบห้า พระรูปหล่อ หลวงปู่ทวดนะคะ รุ่นเบตง ปีศูนย์ห้า มีเลขใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบหก พระปิดตา เนื้อสำริดรุ่นแรกนะคะ วัดห้วยจระเข้ จังหวัดนครปฐมนะคะ รายการที่สิบเจ็ด พระปิดตา พิมพ์พุงป่องนะคะ หลวงปู่สุข จังหวัดชัยนาทนะคะ รายการที่สิบแปด พระสิบทัศ ตัดสวยๆนะคะ กุวัดกระชายจังหวัดอยุธยานะคะ รายการที่สิบเก้า พระปิดตา เนื้อตะกั่ว หลวงปู่เอี่ยมเดิมๆนะคะ วัดหนังนะคะ รายการที่ยี่สิบ พระลีลา เนื้อชิน ข้างเม็ดนะคะ เก่าๆ ไม่รู้ที่นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด พระปิดตาพิมพ์ปั้น หลวงพ่อแก้วนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พระปิดตา เก่าๆจุ่มรักนะคะ ไม่รู้ที่นะคะ เช้านี้ลงครบสามเช้านี้ลงครบ ยี่สิบสอง รายการแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า เปิดรายการ หนึ่ง องค์ สามร้อย นะคะ สอง องค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ